คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วันนี้อยู่กับพี่มิ้งพรชัยจันทรศุภแสงนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับ เรานำเสียงพี่มิ้งนำเสียงจากการแถลงข่าวของ Commart Comverse ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึง สาม เมษายนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วฟังกันไปส่วนหนึ่งและยังไม่จบวันนี้มาฟังภาคต่อ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับ บรรดาแบรนด์และ retail ต่างๆ ที่เข้ามาร่วมจอยในครั้งนี้ส่วนจะมีอะไรไปฟังกันเลยครับ
Commart Comverse.
เอ๊ะแล้วใน Commart ครั้งนี้ทั้ง Brandverse เองนะครับหรือว่าทั้ง Zipmex เองเนี่ยมีอะไรที่จะเป็นเป็นจุดที่จะมาเชื่อมหรือเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับทางผู้บริโภคที่เป็น เอฟ ซี ของ Commart กันบ้างนะครับผมขออนุญาตถามที่ทางคุณต่อ Zipmex ก่อนนะครับ
ได้ครับ ก็สำหรับ Zipmex เองนะครับ เรามองว่าการมาของเทคโนโลยีอย่าง บล็อกเชน หรือว่า Digital Asset เนี่ยมันไม่ได้นำมาเฉพาะโอกาสในการลงทุนอย่างเดียว แต่ว่ามันเป็นโอกาสในการที่เราเนี่ยจะได้ explore ในโอกาสในการทำธุรกิจเนี่ยหลายหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการที่เราเห็น Metaverse ที่เข้ามาเป็นการเปิด Community ต่างๆ เราเห็นเรื่องของโลกของ DeFi ที่ทำให้แต่ละคนเนี่ยสามารถกู้ยืมเงิน ได้โดยตรงผ่านตัวไม่โดยไม่ผ่านตัวกลางนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ที่จะเป็นแบบเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามา แต่สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ามันไม่มีในเรื่องของ infrastructure ไม่มีในเรื่องของอุปกรณ์ ไอ ที นะครับ เราเห็นเนี่ยความเชื่อมโยงกันระหว่าง หรือว่าสิ่งที่เกื้อกูลกันนะครับ ระหว่างเทคโนโลยีกับตัว equipment ตัวนี้นะครับ มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ทาง Zipmex เองเนี่ยตื่นเต้น แล้วก็อยากที่จะเข้ามาร่วมงานกับทาง Commart นะครับ สิ่งที่เราเนี่ยจะมีที่งาน Commart นี้นะครับ อย่างแรกเลยเราจะมีการให้ความรู้นะครับ เราจะมีการจัดบูธของ Zipmex เนี่ยในงานของ Commart นะครับ เพื่อทำให้นักลงทุนหรือว่าผู้ที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยสามารถเข้ามาศึกษาได้ ตั้งแต่step ในการเปิดบัญชีหรือว่าการที่จะอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าอยากอยากหาข้อมูลความรู้ต่างๆ เหล่านี้จะทำได้ที่ไหนนะครับ แล้วเราก็มองว่าส่วนเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เรามี use case เพิ่มของอุปกรณ์ ไอ ที เนี่ยมีเพิ่มขึ้นหลากหลายเลย ที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องของการใช้งานในการทำงานปัจจุบัน
ครับ
หรือว่าการการเรียนการสอนนะครับ แต่ว่ามันจะมี use case อื่นที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างธุรกิจ หรือว่าสร้างประโยชน์ สร้างความมั่งคั่งจากอุปกรณ์เหล่านี้ได้นะครับ เราก็จะมีบูธที่ให้ความรู้แล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ที่คอย ให้เอ่อข้อมูลกับลูกค้านะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็จะมีการจัด Marketing Campaign ร่วมกันกับทาง Commart ด้วยนะครับ
ครับ
โดยคนที่เอ่อเข้ามาร่วมงาน Commart นะครับเอ่อผู้ร่วมงานเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับของรางวัล หรือว่าได้รับเอ่อ สิทธิพิเศษจากทาง Zipmex กลับบ้านไปครับ
ครับผม
ครับคือผมผมเข้าใจว่าปกติเนี่ยตอนที่เราจะเปิด Account กับ Zipmex อันหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาในการ Verify อยู่พอสมควร ซึ่งซึ่งเข้าใจว่าในงานเนี่ยสามารถที่จะทำได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Gift Card นะครับที่สามารถที่จะให้ ทางทางลูกค้านะครับหรือว่าสมาชิกของ Commart ที่มาเปิด Account เนี่ย ได้รับเหมือนเป็นเงิน นะครับ เข้าไปในใน Wallet และที่สำคัญผมเข้าใจว่าเรามีการเชื่อมกันกับ
ใช่ครับ
Zip World
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงจะเชิญคุณต่ออธิบาย Zip World ตรงนี้นิดนิดหนึ่ง
ได้ครับ ก็ในส่วนของโปรโมชั่นที่จะเอ่อเราจะมีกับงาน Commart นะครับ ก็คือว่าเอ่อเราก็จะสำหรับคนที่เข้ามาร่วมงาน Commart เนี่ยก็จะได้รับตัว gift card จากทาง Zipmex นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น Trading Credit ที่ทำให้เอ่อลูกค้าเนี่ยสามารถไปทดลองลงทุนในแพลตฟอร์มของ Zipmex ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในในตัวของแพลตฟอร์มของ Zipmex เองนะครับ เรามี redemption program ที่เรียกว่า ZipWorld อยู่นะครับเอ่อตัว ZipWorld ตรงนี้ลูกค้าที่ถือ Zipmex Token เนี่ยก็สามารถนำตัว Zipmex Token เนี่ยมาแลกรับเอ่อสิทธิพิเศษต่างๆ ที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเราได้นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มของเราตัวนี้ก็จะมีเอ่อสินค้าและบริการที่อยู่ในเครือข่ายของของ partner ของเรานะครับ ที่เอ่อ list สินค้าบนแพลตฟอร์มของ ZipWorld นะครับ ก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับ Commart
Commart Voucher ด้วย นะครับ
ที่ที่จะขึ้นอยู่บนนั้นด้วยครับ
อ่านะครับก็เอาง่ายๆสั้นๆนะครับ มางานสมัครนะครับ Zipmex ได้ Zip อ่าได้ Zipmex Token เอา Zipmex Token เข้าไปใน Zip World แล้วก็แลก Voucher Commart มูลค่าถือว่าลดลงไปครึ่งหนึ่ง นะครับ เรียกว่าไม่ได้เสียเงิน แต่ว่าได้เงินเอาไปช็อปต่อได้นะครับในงาน
ใช่ อ่า
Commart
ก็คือปกติเราจะมี voucher ที่ใช้ในงาน Commart อยู่แล้วนะครับมูลค่า หนึ่งร้อย สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งเลยพวกนี้นะครับก็ในตัว Zip World จะมี
Voucher สามร้อยบาท
เรียก voucher เคนผมเรียกโทเค็นถูกใช่ไหม
อ่าใช่ Zipmex Token นะ
อ่า Zipmex Token ในการแลกมูลค่า
ครับ ซึ่งหนึ่งจุดห้า โทเค็นนะครับ มูลค่าก็ประมาณสักไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในปัจจุบันนะครับ
อ่า
คุณสามารถเอาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาแลกสามร้อยบาท แล้วใช้แทนเงินสดได้ในงาน
สามร้อยบาทเลย
นะครับ
ครับผม
ซึ่งจริงๆเรากำลังจะเปิดแลกเร็วๆนี้แหละ
ใช่ครับ
ก่อนงานแน่นอนน่าจะอีกสักวันสองวันก็น่าจะขึ้นระบบแล้วนะ
ใช่
ทีมงานทีมงานพร้อมใช่ไหม
ครับสำหรับ สำหรับแฟน Commart ก็ก็เตรียมแลกไว้เลยล่วงหน้านะครับ
<laughs>
มาถึงในงานนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นทั้งแฟน Commart และแฟน Zipmex ที่มี Zipmex Token อยู่แล้วก็แลกได้เลยนะครับแล้วก็มา
ครับผม
รับ voucher ในงานนะครับ
ครับผมอ่ะ
ก็ถือว่าทำครั้งเดียวได้เรียนรู้วิธีการเข้ามาสู่ในโลกของการลงทุนคริปโตด้วย แล้วก็
ใช่
ใช่
นำตัว voucher เนี่ยไปใช้จ่ายในงาน Commart ได้ด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่จริงๆต้องอย่างที่บอกนะอย่างที่คุณบุญเลิศบอกก็คือว่าเราเน้นเรื่องของ experience และประสบการณ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นในงาน Commart แต่ละครั้งนะครับอ่ะมาที่อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับจากทาง Brandverse บ้างใน Commart รอบนี้จะมีอะไรให้แฟนคลับของ Commart ได้ไปสัมผัสเป็นประสบการณ์ดีๆบ้างครับ
โอเคครับ ก็สำหรับ Brandverse นะครับ ก็หลาย ๆ ท่านนะฮะก็ยังไม่รู้ว่าโลก Metaverse เป็นยังไง ถูกไหมฮะแล้วจะก้าวเข้าสู่โลก Metaverse ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นในงานอีเวนต์ของ Commart เนี่ยครับเราก็จะเอา
ครับ
Metaverse มาตั้งให้ทุกท่านนะเห็นแบบชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ว่าคุณจะมีมือถือใช่ไหมฮะคุณจะมีคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งคุณอยากจะลองเข้า Metaverse ด้วยแว่นของ วี อาร์ นะครับในงาน Commart ตรงเนี้ยก็จะมีน้อง ๆ ที่ช่วยคุณก้าวเข้าสู่โลก Metaverse ได้ตั้งแต่ก้าวเข้ามาปุ๊บคุณสามารถสร้างอวตารในแบบที่เป็นตัวตนของคุณได้ใช่ไหมฮะแล้วก็จนถึงเรามาลองประสบการณ์จริง ๆ ในโลกของ วี อาร์ กัน หรือแม้กระทั่งโลกของ Metaverse ผ่านมือถือนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะพบเจอได้ในงาน Commart นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็จริงๆต้องบอกว่าสื่อมวลชนที่อยู่ในห้องนี้นะครับเดี๋ยวอยากลองก็สามารถทำได้นะครับหลังจบการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ที่เรามาแชร์ให้ได้ได้รับทราบกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมครั้งนี้เราถึงมี
อืม
partner รายใหม่ๆเข้ามาแล้ว partner รายใหม่ไม่ว่าจะเป็น Zipmex หรือว่า Brandverse เนี่ยเข้ามาจอยในมุมไหนบ้างซึ่งผมเชื่อว่าข้อมูลตรงนี้ถ้าสื่อมวลชนอาจจะยังมีคำถามอยู่เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวมาคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับเอาละครับมาถึงช่วงเวลานี้ต้องขอบคุณทั้งทางคุณต่อจาก Zipmex นะครับและคุณแม็กจาก Brandverse นะครับสำหรับข้อมูลดีๆที่นำมาแชร์ในวันนี้รวมถึงทางคุณบุญเลิศด้วยนะครับตอนนี้ก็มาถึงในช่วงที่สามนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยเพราะว่าจุดจุดเด่นของการมา Commart แต่ละครั้งเนี่ยนอกจากที่เราจะได้เจอเทคโนโลยีดีๆแล้วเนี่ยมันต้องมีเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องของกิจกรรมซึ่งในครั้งนี้นะครับเราก็เรียกว่าได้รับความร่วมมือจากแบรนด์ต่างๆ retail ต่างๆในเมืองไทยเข้าร่วมงาน Commart กันอย่างหนาแน่นจริงๆนะอยากอยากจะบอกว่าเป็นน่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ถ้าคุณถ้าทุกคนก้าวขาเข้าไปในงาน Commart แล้วเนี่ยคุณจะเจอบูธเยอะมากๆสินค้าหลากหลายโปรโมชั่นมากมายนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะครับแขกของเราที่จะเข้ามาร่วมแชร์ในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับโปรโมชั่นดีๆที่จะเจอในงานครั้งนี้นะครับเอาละครับจะมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับอันดับแรกนะครับผมขอเรียนเชิญคุณชนินทร์ชววณิชนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดจากบริษัท Speed Computer ครับเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ท่านที่สองนะครับคุณเทพนิมิตนะครับบวรพิชยานุรักษ์นะครับ Senior Marketing Specialist เอ็ม เอส ไอ Pacific International Holding Corporation นะครับ ท่านที่สามนะครับคุณจักริดวัชระศักดิ์สินนะครับรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานผลิตภัณฑ์การขายและการตลาดบริษัท Advice ไอ ที Infinite จำกัดครับ และท่านต่อไปนะครับคุณกฤษจงรักนะครับ Head of Event จากทาง Power Buy ครับ และท่านสุดท้ายนะครับคุณปรีนะฮะหวังเจริญ ซี อี โอ ชอบช็อปมีเดียครับ ครับผม นะขออนุญาตนั่งฮะก็สวัสดีทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้แต่ละท่านก็คงจะเตรียมนะไฮไลท์ต่างๆมาที่จะมาคุยและมาแชร์กันในวันนี้นะครับเริ่มต้นนะครับผมขอเริ่มต้นจากคำถามแรกก่อนละกันเดี๋ยวเราจะคุยกันแต่ละท่านนะครับ รายสินค้าที่นำมาร่วมในงาน Commart Comverse ครั้งนี้เนี่ยมีสินค้าประเภทไหนอะไรบ้างนะฮะอยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยมาช่วยกันแชร์นิดหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเริ่มจากทางคุณ กฤษนะครับจากทาง Power Buy ก่อนเป็นท่านแรกครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ก็ Power Buy นะครับ มาถูกที่ได้ถูกใจนะครับ เรามีสินค้า เอ วี ไอ ที เนี่ยครบวงจรเลยนะครับ ก็แล้วก็ยังมีเรามีทั้งมือถือนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊ก แล้วก็ พวกทีวีนะครับ ทีวีเนี่ยก็น่าสนใจมากๆ เพราะว่ากลุ่มของทีวีเนี่ยจะจะมีไฮไลท์ดีๆ
ครับ
ตลอดนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่มาในงานทุกท่านนะครับ แค่มีบัตรเครดิตนะครับ Power Buy เนี่ยบัตรเครดิตเนี่ยเรามีสำหรับสินค้ากลุ่มที่เป็น ไอ ที Gadget เนี่ยลดเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าแวะมาที่บูธทีวีนะครับ ทีวีเนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเงื่อนไขมาเลยนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่อยากจะ จ่ายเงินสดนะครับ เราก็ยังมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือน
ครับ
นะครับ เรียกว่ามาที่บูธทีเดียวจบครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็แฟนพันธุ์แท้กลุ่มเครือเซ็นทรัลนะครับ ที่มีบัตร The One Card นะครับ ปกติเนี่ย บัตร The One Card เวลาเราไป burn point ใช่ไหมครับ เราจะลดอยู่
ครับ
สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในงานนี้ burn point ลด สิบห้า นะครับ แล้วก็ทุกๆวันเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมีครบทุกกลุ่มสินค้านะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่าง ทีวีและการเริ่มจากทีวีนะครับ ทีวีเนี่ยเราก็จะมีราคาพิเศษนาทีทองนะครับ ตัว ห้าสิบห้า นิ้วจอ curve เนี่ยแค่หมื่นนิดๆ
โอ้
มีจำนวนจำกัดมาก่อนได้ก่อนนะครับ
อย่างนี้ต้องไปตั้งแต่วันแรกใช่ไหมเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวหมด
ใช่แล้วก็ <laughs> ต่อนะครับ คือกลุ่มของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนะครับ ก็มีแบบทำเป็นนาทีทองเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เบาๆเริ่มต้นที่ เจ็ดพันเก้าร้อย เองครับ
เดี๋ยวก่อนนะฮะโน้ตบุ๊กนะฮะราคาเจ็ดพันเก้าร้อยโอ้
มาก็ ใช่โน้ตบุ๊กคือคือราคาปกติมันก็เกือบ สองหมื่น นะครับแต่ก็
ครับ
เอามาเป็น gimmick draw traffic ให้คนมางาน
อืม
Commart ได้ช้อปปิ้งกันสนุกสนุกนะครับ ก็ราคาแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ก็ยังไงก็ Power Buy อ่ะก็มีครบทุกอย่าง เราก็อยากฝาก
ครับ
Power Buy ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ มาถูกที่ได้ถูกใจที่ Power Buy ครับ
โอเคครับก็ฟังกันไปรู้สึกแหมอยากได้ของแล้วจะไปซื้อวันไหนดีเดี๋ยวต้องวางแผนดีๆนะครับอ่ะมาที่คำถามเดียวกันครับมาที่ทางพี่เอจักริดจากทาง Advice บ้างนะครับว่าลายสินค้าที่ Advice ผมเชื่อว่าจริงๆ Advice นี่ของมาเกือบหมดทุกอย่างนะฮะครั้งนี้มีอะไรแบบเป็นไฮไลท์บ้างครับผม
ครับก็สวัสดี แขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็พี่น้องสื่อมวลชนปกติก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ Advice ปีนี้ใน Commart เนื่องจากว่า โดยคอนเซ็ปต์ Advice คือครบจบในที่เดียว นั่นหมายถึงว่าในหมวดสินค้าที่เป็น ไอ ที เราน่าจะครบหมดตั้งแต่ ดี ไอ วาย Component นะครับซี
ครับ
พี ยู การ์ดจอนะครับ เมนบอร์ด หรือแม้กระทั่ง เครื่องประกอบที่เป็น ดี ไอ วาย นะครับ รวมถึงโน้ตบุ๊ก ปรินเตอร์ Networking ซี ซี ที วี นะครับ ก็คิดว่ามาที่บูธก็ทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะครับ ตามคอนเซปต์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าปีนี้ Advice เนี่ย เนื่องจากว่าเราเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนกิจกรรมก็คือ Century Match นะครับ ก็คือแดงเดือดระหว่าง
โอ้เป็นกิจกรรมระดับโลกเลย
ลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับ
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นเดือนกรกฎาคม นะ เพราะฉะนั้นธีมบูธของ Advice มันจะมาในธีมแดงเดือด นะครับกิจกรรมที่อยู่ภายใน
อืม
มันก็จะเกี่ยวเนื่องกับแดงเดือด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอาจจะมีเกมเรื่องของฟุตบอล
ครับ
นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
นะครับ เนื่องจากว่าจริงๆการแถลงข่าวเขาน่าจะวันที่ สามสิบเอ็ด แต่พวกคุณน่าจะได้เห็นบูธแดงเดือด ใน Advice ก่อนที่ Commart
<laughs> ได้เห็นได้สัมผัสก่อนคนอื่นโอ้
Commart เริ่มใน สามสิบ ป่ะ
สามสิบเอ็ดฮะ
สามสิบ เริ่มวันเดียวกัน เขาแถลงข่าวบ่ายนะครับ
อืม
พวกนักข่าว
เรามาแต่เช้าเราได้เจอก่อน
เรามาเช้าครับ เราเปิด สิบโมงใช่ไหม
ใช่ครับสิบโมงเช้าครับ
ครับ นั้น สิบโมงทุกคนจะได้เห็นธีมแดงเดือด
มาที่ทางคุณโหน่งนะฮะจาก เอ็ม เอส ไอ บ้างนะเราเจอกันทุกครั้งเลยเนาะคราวนี้ เอ็ม เอส ไอ มีเครื่องมาโชว์ไว้ด้วยที่อยู่ด้านข้างนะครับคราวนี้ในไลน์สินค้าของ เอ็ม เอส ไอ มีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างครับ
ก็อ่า เอ็ม เอส ไอ ก็ร่วมงาน Commart ตั้งแต่ต้นแหละนะครับ
ครับ
แล้วส่วนในงานของรอบนี้นะครับ เรามีตัวอ่าเปิดตัว Product ตัวใหม่นะครับ ที่เป็นตัวของสินค้าที่เป็นโน้ตบุ๊ก
ครับ
ซึ่งนำมาโชว์อยู่ตรงด้านข้างนะครับ ก็อ่าจะเป็นตัวร่วมกับทาง Ubisoft นะครับ ชื่อของมันคือ Crosshair สิบห้า Rainbow Six นะครับ Extension Edition
ครับ
นะครับ เป็นตัวที่เป็นความร่วมมือระหว่าง เอ็ม เอส ไอ กับทางค่ายเกมของ Ubisoft นะครับผมในส่วนที่เป็นของ Gaming นะครับมาทั้งเซตเลยครับ
ครับ
เป็นตัวเครื่องนะครับ แผ่นรองเมาส์
อืม
เมาส์แพด แล้วก็ในงานนะครับ ในตัวส่วนตัวเครื่องที่เป็นตัว Limited ตัวนี้จะมีคีย์เกมของ Rainbow Six นะครับมูลค่า
ครับ ครับ
สองพัน กว่าบาทเนี่ยอยู่ในกล่องด้วย
หมายถึงว่าซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นนี้จะได้เกมด้วยเลย
ถูกต้องครับ
โอ้
นะครับ
แค่ได้เกมก็คุ้มแล้วเนาะ
ใช่ครับ ส่วนฝั่งที่เป็นอ่า Content Creation
ครับ
นะครับ ตัวนี้เพิ่งมาเมื่อเช้าเลยครับ สดๆร้อนๆเพิ่งลงจากเครื่องนะครับ เป็น Creator แซด สิบหก พี
ครับ
นะครับ จุดเด่นของมันคือตัวนี้ร่วมมือกับทาง NVIDIA ที่เป็นสตูดิโอนะครับเป็นตัวชิป
ครับผม
NVIDIA ที่เป็นสตูดิโอนั่นเอง
อืม
นะครับสำหรับทางด้านคอนเทนต์
ครับ
แต่ในงาน Commart ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าไม่ใช่มีแค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวนะครับ
ฮะ
ของเราจะมีทุกราย product ที่เป็นของ เอ็ม เอส ไอ ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นตัวหลักอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ อุปกรณ์ ดี ไอ วาย นะครับ เรามีทั้งหมดไม่ว่าเป็นมอนิเตอร์นะครับ เคสเมนบอร์ด วี จี เอ Power Supply เอส เอส ดี นะครับ เอส เอส ดี นะครับ ที่มี Power Supply เอ่ยนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งตั้งแต่คือในส่วนของตัว All in One แล้วก็ตัว Mini พี ซี
ครับผม
พูดง่ายๆคือเราจัดเต็มครับในงาน Commart
เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ก็ตำแหน่งบูธของ เอ็ม เอส ไอ อยู่ตรงประตูกลางนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ก็เดินปุ๊บเจอ เอ็ม เอส ไอ เลยนะครับตรงนี้นะครับ
เจอได้เลยครับตรงนั้น
อ่ะ มาที่คุณชนินนะฮะ จากทาง Speed บ้างนะครับ เอ่อ ครั้งนี้ Speed มีการเตรียมลายสินค้ามาระดับไหนยังไงบ้างครับ เดี๋ยวรบกวนแนะนำนิดนึงครับ
โอเคได้ครับก็ ก็จากที่ Speed นะครับก็ร่วมกับทาง Commart มา ตั้งแต่ นมนานแล้วเนอะ
ตั้งแต่แรก
ทุกครั้งเราก็คือเอ่อขนทัพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับมาพร้อมเพื่อความต้องการของลูกค้าเสมอ แล้วก็ครั้งเนี้ยครับเราจะมีการก็คือตัวยืนพื้นอยู่แล้วล่ะก็ไม่ว่าจะเป็นพวกดี
ครับ
ไอ วาย คอมประกอบเป็นเดสก์ท็อปคอมเซ็ตจากแบรนด์หรือแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กหรือพวกเอ่อ
ครับผม
สินค้า accessory gadget ต่างๆนะครับ โดยครั้งนี้เราจะมีเพิ่มในส่วนหนึ่งขึ้นมาที่จะไม่เหมือนครั้งก่อนๆหน้านี้คือเราจะมีส่วนในส่วนของเป็น lifestyle gadget มากขึ้นนะครับ ครั้งนี้เราจะมีการเน้นความเป็น
ครับ
experience มากขึ้นให้ลูกค้าสามารถเข้ามาหยิบจับได้ได้ ได้ สัมผัสถึงสินค้าใหม่ๆ ไอ โอ ที ต่างๆ ที่เอ่อ ถ้าเกิดวางขายเป็นชิ้นเดียวๆ
ครับ
อาจจะมองไม่เห็นภาพ แต่ว่าเราจะมาเป็น experience zone เลยครับ ก็คือ
อืม
ให้สัมผัสจริงๆว่ามันใช้งานกันยังไงแบบไหน เดินผ่านเข้ามาเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรพวกอย่างนี้
เหมือนเหมือนกับว่าได้สัมผัสประสบการณ์ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อสินค้าไหนกลับไปใช้บ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือสามารถ รู้เลยว่ามันใช้งานดียังไง แล้วก็มันจะต้องเอาไปใช้งานในแบบไหนได้บ้าง
ครับ ครับผม
พวกนี้ด้วย
ก็สรุปแล้วของ Speed เองก็มาครบทุกลายผลิต แล้วก็เน้นเรื่องของ Experience ที่จะให้ทุกคนได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์นะครับ ที่เรียกว่าเหมือนจริงใช้จริง แล้วค่อยตัดสินใจว่า ต้องบอกนะครับว่า Commart ครั้งนี้นะครับ เราจะจัดกันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้จนถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับ ที่ไบเทคบางนา เดินทางได้หลากหลายวิธีรวมถึงสะดวกสุดก็คือขึ้นทาง บี ที เอส แล้วก็ลงสถานีบางนาถึงเลยนะครับ ซึ่งในงานครั้งนี้นะครับ ก็เริ่มจัดกันตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงประมาณ สามทุ่มนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมงานได้ภายใต้เงื่อนไข Social Distance เรื่องของการป้องกันโควิดปกติ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะเตรียมตัวมาดี แล้วก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลหาข้อมูลในเรื่องโปรโมชั่นต่างๆ เพราะว่าในเพจของ Commart Thailand เอง ในเว็บไซต์เอง ในโซเชียลมีเดียต่างๆ รวมถึง partner ต่างๆของเรานะครับ ก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์ รวมถึงแจ้งในเรื่องโปรโมชั่นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคน add ไลน์เป็นเพื่อนของ Commart นะครับ รวมถึงอย่าลืมว่าเดี๋ยวในช่วงใกล้งานนะครับ เราจะมีตัว Open Chat ที่เปิดพิเศษสำหรับการแจ้งข่าวเรื่องโปรโมชั่นต่างๆ รวมถึงกิจกรรมไฮไลท์หลักๆสำหรับในงาน Commart ครั้งนี้ที่จะเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมจอยร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆในวันนี้นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับในส่วนของงานแถลงข่าว
อืม
Commart ครั้งนี้นะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้รู้ในส่วนของข้อมูลสำคัญสำคัญของงานกันไปแล้วสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ด
อืม
ทางเราจะมีในส่วนของ ไลน์ Open Chat นะครับ สามารถเข้ามาอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดได้ก่อนใครเลยนะครับผม ซึ่งรายละเอียดนั้นเดี๋ยวเราติดตามได้ในเพจ Commart Thailand นะครับ
ครับแล้วอย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนเข้างานกันล่วงหน้าก่อนนะครับ
อ่าอันนี้สำคัญมากครับ
เรามีสิทธิพิเศษต่างๆมอบให้ท่านแน่นอนนะครับแล้วก็หากใครมีข้อสงสัยใดๆก็ตามนะครับให้พิมพ์
ครับ
ไลน์ แอดมาถามเราที่เพจ
อืม
ไลน์ แอด Commart นะครับเรามีทีมงานคอยตอบทุกท่านอยู่ครับ
ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งครับอันนี้สำคัญนะครับงาน Commart Thailand ครั้งนี้ครับเราจะจัดกันในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับจนถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับจัด
อืม
สี่ วันเหมือนเคยที่ไบเทคบางนาเจ้าเก่านะครับผมขอไปผมที่ไบเทคบางนาเจ้าเก่านะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับเราจะมีกิจกรรมอันนี้ขอย้ำเลยว่า
อืม
เรามีแจก voucher นะครับ
ครับ
กลับมาอีกครั้งครับแจก voucher ใน Commart Live สดของเรานะครับซึ่งในวันศุกร์เนี้ยวันศุกร์ที่ สิบแปด เราจะมีรายการ Commart Live แจกกิจกรรมจัดกิจกรรมแจก voucher กันนะครับ
จุดห้าโมงเย็นติดตามได้นะครับผม
ห้าโมงเย็นเราติดตามกันได้แล้วผมแล้วก็ต่อไปครับอ่ะเราจะมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนี่คือ
อืม
Big Bonus ของเรานะครับอันนี้ให้ดูรางวัลเป็นการยั่วก่อนนะครับซึ่งเราก็เช่นเคยครับเราก็จะมีแจกของ Commart อ่า Big Bonus นะครับ ตลอดสี่วันสี่วันหนึ่งวันต่อหนึ่งรางวัลนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ตามนี้เลย แล้วก็เช่นเคยครับในส่วนของสินค้าในงาน Commart นะครับก็จะมี
หลากหลายรุ่นที่เรามาโชว์กันก่อนล่วงหน้านี้นะครับ
หลากหลายรุ่นที่เรามาโชว์นะครับอ่า ซึ่งแน่นอนว่าสามารถเข้ามาจับจองตัวจริงได้ในงาน Commart Comverse เราครั้งนี้เลยนะครับใครอยากเห็นใครอยากดูใครอยากดูโปรโมชั่นเราติดตามกันในงานได้เลยนะครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาลุ้น voucher กันในไลฟ์นะครับเรามีแจกเยอะแน่นอนแล้วพบกันที่งาน
อืม
Commart นะครับบายครับ
เป็นไงบ้างครับ สอง สัปดาห์นะฮะ ฟังกันยาวๆตั้งแต่จันทร์ที่แล้วจนถึงจันทร์นี้กับงานแถลงข่าว Commart Comverse นะครับ ก็ย้ำส่งท้ายว่าอย่าลืมนะครับ เราไปเจอกันที่ไบเทคบางนาวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สามทุ่มนะครับ แล้วก็จะมีอะไรโปรอะไรก็อย่าลืมไปติดตามจากเพจของ Commart ได้นะครับ เวลาของวันนี้หมดลงแล้ว ไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม